ดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บถั่วฝักยาวกันนะคะ ถั่วฝักยาวดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะหาลูกใหญ่ๆนะคะ ที่พอเอาไปตำนะคะ นี่ก็ยังไม่ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะไปหาดูฝักใหญ่ๆค่ะ ดูสิคะดกมากๆ ถั่วฝักยาวดกๆค่ะ เดี๋ยวมาหาฝักใหญ่ๆนะคะ นี่ดู งามมากเลยค่ะ มองดูแล้วยังหาฝักใหญ่ไม่เจอเลยค่ะ นี่ลองดูเอาฝักนี้ นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ กรอบ